ไอ้เหี้ยกูอยู่ในเกมมั้ยเหรอ อ๋อใช่ครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นเกม เกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็สนุกดี ใช่ครับผม ก่อนอื่น ปิดเน็ตก่อน ปิดเน็ตก่อนเล่น เดี๋ยวโฆษณามันเด้งครับผม ก็เป็นเกมของค่ายอะไรไม่รู้ผมลืมเอามาดูนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเพราะผมเป็นคนที่รักเกมเก่าอยู่เหมือนกัน เกมนี้ก็หลายปีแล้วผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ พอที่จำได้ก็เลย นึกขึ้นได้ก็เลยทำการโหลดมาเล่นแม่งเลย ปาบ แรนดอมตัวละคร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รีบเล่นรีบจบ เกมนี้ไม่จบง่ายๆนะครับผม What's up man พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษเนาะ ดูแบตด้วย ช่วงนี้แบตผมเสื่อมนะครับผม ขอปืนกระบอกนั้นได้ไหมได้ เอาปืนเว้ย เราจะเอาปืน วันที่ 1ถึงวันที่ 70ก็ไม่รู้หรือมันให้เราทำดีจนไปถึง70วันหรือเปล่า <coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็จะมาเล่นกวนๆ toxic กันไปอย่างนั้นแหละ โป้ง อ้าวเฮียไม่โดน ลองฆ่านักโทษเดียวกันเลย แตกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น โนไม่ทิ้ง แตกสอง จะมาเรียกทำเพรียอะไรเลยมะเขือเปาะเอ้ยเฮียใจเย็น เนี่ยนะครับ ความยากของเกมนี้ก็จะประมาณนี้เลย รีบพูด รู้สึกว่าผมมีเพื่อนเป็น ชาวสเปนหนึ่งคนกับชาวบราซิล เขาน่าจะฟังอังกฤษออก เพื่อนก็คือแปลได้แหละเกมเนี้ย ถ้าเขามาดูก็อย่าลืมที่จะมาแปลให้ผมด้วยนะครับ เขาก็น่าจะฟังภาษากูไม่ออกเหมือนกันแหละ จะมาทำอะไรดี เล่นเกมเพื่อฆ่าเวลาอย่างนี้เหรอ โอ้ยเหี้ยโทรศัพท์หน่วง โว้มีเจสันด้วยครับ วัดซาเปะ แมวแมว ตะลุมบอลไอ้เหี้ย ทำการแกล้งเจ้าหน้าที่ซะหน่อย เกมนี้แม่งล้มโคตรง่ายเลย โอ้ อีกละ คุกบัดซบครับผม นอนแถวนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยกินอาหารก่อนรู้สึก นี่ดีขึ้นดีขึ้น การเป็นคนดีไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม จำไว้เลย เอ้า มันทำลายไม่ได้ มันต้องไปหาตังมาเว้ย ลืมไป แต่พวกที่มันทำลายได้นี่หมายความว่าไง เอ้ย ดูดบุหรี่ ดูดบุหรี่เพิ่มค่าสมองสุดยอด เป็นเกมที่ บอกเลยว่า ก็ออกจะเล่นดูดีครับผม แต่เกมเขาก็ทำออกมาได้ เป็นแนว 2D เนาะ ไม่ใช่ว่า 2D อ่ะ ไม่ใช่พิกเซลด้วย แต่มันก็มีรูปแบบ 3D ถ้าใครสนใจก็ไปโหลดเล่นที่ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าเกมมวยปั้มแค่นี้แหละ ไม่งั้นก็พิมพ์ไปว่า MD แค่นี้ก็เจอแล้วครับ ไหนลองเป็นคนดีดิ เป็นคนดีช่วยอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่พี่ ผีบ้าเป็นคนอย่างนี้ดิ เราลองทำดีครับ ทำดีเราจะได้ดีหรือเปล่า เฮ้ย มึงใจเย็นสิ เกมนี้ก็จะประมาณนี้เลย <coughs> toxic สุดๆ เป็นเกมผสมกับแนวมวยปล้ำโอ้ สรุปคือ เดชตายแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มาจากบริษัท MD ครับผม ใครเห็นตัวหนังสือสีส้มๆ แดงๆ ด้านล่างไหมของ MD ไม่ใช่บริษัทหรอกเป็นค่ายครับ ใช่ประมาณนั้นครับผม ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกันพักแอนิเมชันมาเล่นเกมบ้าง ถ้าใครดูจบก็ขอให้ดูจบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ยอดวิวเพิ่มยิ่งดี กับผู้ติดตามแค่นี้แหละครับ